สวัสดีครับหลวงปู่โต๊ะรุ่นพัฒน์ยศ ปี 2516 นะครับ นี่ครับสวยครับ นี่ขอบตัดครับ นี่มองมีขอบตัดด้วยครับ ดูนะครับสวยนะครับ ด้านหลังครับ เปิดอยู่ที่ 2,500 นะครับ 2,500 ใครสนใจก็ ทักมาได้เลยครับ นี่ครับด้านหน้ามีตำหนิ ตามจุดเลยครับด้านหน้า ดูครับ นี่ครับ ปากจมูก มีก้อน ใครสนใจทักได้เลยนะครับ นี่ครับมี รอยตัดบล็อกมีนะครับนี่ เห็นนะครับดูนะครับ มีรอยตัดครับ นี่ครับ ชัดครับ ส่องกล้องจะชัดวันนี้นะครับ นี่ครับรอยตัด ภาพสวยครับ 2,500 เองครับไม่แพงครับ เช่าได้เลยครับสนใจทักมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ